มาเข้ามาทบทวนธรรมะตอนเช้านะเป็นธรรมะช่วงเช้าก่อนฉัน นะเป็นเรื่องอวิชชานะเราเป็นผู้มีอวิชชาเนี่ยเพราะเหตุอะไร และสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก ปัญหาคืออย่างพระเจ้าเพิ่นว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้แก่เหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ นี่สังสารวัฏปัญหาที่สุดเบื้องต้นเมื่อเบื้องปลายไม่ได้ถ้าเรายังมีอวิชชาอยู่ และเราก็ยังต้องท่องเที่ยวไปอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น เฮาก็เลยต้องมา หูให้ได้ก่อนว่า อวิชชาคืออะไร เพราะหูแล้วว่า อวิชชาโดยความหมายแปลว่าความไม่รู้ บ่หูอีหยังนะบ่หูหนังสือ บ่หูสูตรคูณบ่หูบวกลบคูณหาร บ่หูจังซี่เป็นอวิชชาบ่นะก็แสดงว่า เบิ่งกันว่าบุคคลผู้มีอวิชชาเนี่ยด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ นะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ภันเตที่กล่าวกันว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้ ภันเตก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไรบุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชา พระศาสดาเลยตอบว่า ภิกษุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูป อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปอันมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนาอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนาอันมีความเกิดขึ้น และมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญาอันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญา อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญา อันมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขารอันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขาร อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขาร อันมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณ อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณอันมีความเกิดขึ้น และมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ภิกษุนี้เรียกว่าอวิชชา และบุคคลพูดถึงแล้วซึ่งอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ นะ อวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้เรื่องที่ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อีกชื่อหนึ่งคืออย่าง อุปทานขันธ์ทั้งห้า หรือ ขันธ์ห้านะ ไหนมันสั่นๆขันธ์ห้านี้นะถ้าเราไม่รู้ว่า มันมีความเกิดเป็นธรรมดามันมีความเสื่อมเป็นธรรมดา ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีอวิชชา เอา จำได้บ่เพิ่นว่า มีความเกิดปรากฏ มีความเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏนี่ เห็นนะสิ่งเหล่านี้ก็เกิดปรากฏแล้วก็ เสื่อมปรากฏ นะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น การที่เรารู้ไม่ใช่ว่าเราจำได้ แต่เราต้องเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา นะเห็นด้วยปัญญาก็คือเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเห็นว่ามันเกิดได้เห็นว่ามันเสื่อมได้ รูปจำง่ายๆก็คือก้อนกายเรานี่แหละ นะสิ่งที่แตกสลายได้สิ่งนั้นเรียกว่ารูป นอกจากกายเราแล้วเนี่ย กะแมน นี่กะแมนนะ สิ่งที่แตกสลายได้นั่นเรียกว่ารูปนะแตกสลายเพราะ ลมเพราะแดดเพราะความหนาวความร้อนความหิวความกระหายนะ เวทนาคือความสุขความทุกข์นะอันนี้เข้าใจง่าย เห็นภาพหรือไม่ทุกข์ไม่สุข สัญญาคือความจำได้หรือการหมายรู้นะสังขารก็คือความปรุงแต่ง วิญญาณก็คือความรู้แจ้งนะ ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีความเกิดและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ก็คือผู้มีอวิชชาและเมื่อเป็นอย่างนี้นะ สงสารก็หาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้แก่เหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูก เมื่อนี้ก็จะมาศึกษาว่าตัณหาเกิดขึ้นในที่ไหนและดับไปได้ในที่ไหน อันนั้นคืออวิชชาล่ะนะ เพราะความไม่รู้ จริงๆมีหลายความหมายแต่วันนี้ยกมาพระสูตรเดียว จริงๆที่เห็นตอนนี้มีสามพระสูตรว่าที่กล่าวกันว่าอวิชชาเพราะเหตุอะไร อีกพระสูตรหนึ่งคือไม่รู้อริยสัจทั้งสี่ นะการไม่รู้อริยสัจทั้งสี่เป็นว่าผู้นั้นเป็นผู้มีอวิชชา แต่วันนี้เอาพระสูตรนี้มาเพื่อให้เราเห็นภาพได้ เพราะอย่างสัปดาห์นี้เราคุยกันเรื่องอุปทานขันธ์ห้า กับพยายามเอาธรรมะที่เกี่ยวกับอุปทานขันธ์ห้าเอามาให้ฟังว่าเนี่ย อุปทานขันธ์ห้าถ้าเราปล่อยวางได้คือพระอรหันต์ ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงของมันได้ เราก็เป็นพระโสดาบัน นะถ้าเรามีความเชื่อมีจิตน้อมไป นะว่าอุปทานขันธ์ห้านี้ มีความไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นนะ อันนี้คือธรรมาไอศรัทธานุสารีผู้แล่นไปตามศรัทธา แต่ถ้าอุปทานขันธ์ห้านี้นะ เราเห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น สิ่งเหล่านี้ทนเพ่งด้วยปัญญา โดยประมาณยิ่งแก่เรานะ เราก็ได้ชื่อว่าธรรมานุสารี และการที่เราไม่รู้คือเป็นผู้มีอวิชชา และถ้าเราเป็นผู้มีวิชาหมายความว่านะ รู้ชัดตามความเป็นจริง ในสิ่งเหล่านี้ว่ามันมีความเกิดเป็นธรรมดา รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มีความ เสื่อมไปเป็นธรรมดารู้ชัดตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มีความเกิดและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนั้นอุปทานขันธ์ห้า จะมองอีกมุมหนึ่งคืออย่างก็เป็นทุกข์เพราะทุกข์เพราะ ที่กล่าวกันว่าทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก ทุกข์เพราะเป็นของปรุงแต่ง ทุกข์เพราะมีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่น นี่ไง เห็นเรามันเกิดแล้วก็เสื่อมนะมันก็มีความแปรปรวนเป็นประการอื่น อุปทานขันธ์ห้านะก็เลยเป็นทุกข์นะในแบบนี้ เวลาพระองค์ถามภิกษุทั้งหลายเห็นเรา สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข พระสาวกทั้งหลายก็จะตอบว่าเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่เราจะตามเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา สิ่งที่เราควรเห็นคือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรานี่ ฝึกให้มันได้ นะ เราก็จะได้ถึงจุดหมายฝั่งของเราก็คือนิพพาน ธรรมะตอนเช้าจบไปเรื่องของอวิชชา และถ้าอยากมีวิชาก็แค่ รู้ชัดตามความเป็นจริงให้ได้นะ